3 ข้อเสียของการมีแพลน MB-01 นะครับผมข้อที่ 1 ครับ ยุ่งยากกับสต็อกครับ เพราะมันจะทำให้สต็อกหินทรายปูนและวัสดุก่อสร้างในร้านของท่าน หมดไวนะครับผมมันจะทำให้ท่านครบวงจรมากขึ้นนั่นเองนี่แหละครับคือความวุ่นวายของการมีแพลน MB-01 ครับข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นะครับ ผู้ประกอบการหรือว่าเจ้าของกิจการนะครับ จะยุ่งมากขึ้นครับ รับสายไม่ทันแน่นอนครับ เพราะมีคนออเดอร์คอนกรีตผสมเสร็จเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ จากรายเดิมที่ท่านก็ยุ่งอยู่แล้วรายนี้มีตัวนี้ไปอีกท่านยุ่งแน่นอนครับ ยังไงผมก็ฟันธงได้เลยนะครับ ถ้าการตลาดออนไลน์ให้ทีม TMC เราช่วยก็ได้นะครับ ตรงนี้บอกกันครับเราคือครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับ ถ้าท่านมี MB-01 ไปติดตั้งครับผมนั่นก็คือเราครอบครัว TMC แล้วครับ เรายินดีสนับสนุนบอกกันซิปมาบอกกันที่ Line @TMC Thai ได้เลยนะครับ ข้อเสียข้อที่ 3 ครับ ลูกน้องจะหายเพราะเหนื่อยครับ เหนื่อยเพราะว่ามีออเดอร์เยอะ เยอะปุ๊บก็ต้อง mix เยอะ mix เยอะปุ๊บไม่ค่อยมีเวลาพักครับในแต่ละวันนะครับผมแต่วิธีการจัดการกับลูกน้องที่เหนื่อยนั่นก็คืออัปเกรดครับ เรามีโมเดลที่อัปเกรด MB-01 ตั้งแต่ MB-01 โมเดล 1 ไปจนถึง MB-01 โมเดล 5 หรือกระทั่งเป็น Full Option MB-02 ได้เลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ ถ้าลูกน้องยุ่งนะครับ ข้อเสียเนี่ยคือลูกน้องยุ่งไม่ได้พักแน่นอนครับ ถ้าถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ท่านต้องอัปเกรดแล้วครับ สอบถามเราได้ครับที่ @tmcthai ครับผมแล้วครับพบกับผมครับนิรันดร์ TMC นะครับในคลิปหน้าครับ คลิปนี้บอกข้อเสีย 3 อย่างของการมีแพลน MB-01 เรียบร้อยแล้วครับ เจอกันครับ ขอบคุณครับ